กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเมื่อสมุสกลมื้อนี้เขามามาบอกน้องสมใจคือเก่าพี่น้อง พี่น้องน้ำใจก็เพิ่งเมื่อแต่โรงเรียนพี่น้องก็ว่าจะเช็ดเฮือนนี่แหละพี่น้องไม่ตู้แล้วก็ สาวลอยคนอื่นพี่น้องไปเนาะพี่น้องไปวัดไป บ่แม่นไปวัดพี่น้องต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง ไปเวียงอะไรพี่น้องตอนนี้ก็ยังน้ำใจและอยู่เฮือนพี่น้องแล้วก็ไอ้ต้อมและกระตู้ และก็ป้าป้าก็ไม่สบายพี่น้องและก็น้ำใจและที่เช็ดเฮือนนั่นแหละพี่น้องเช็ดเฮือนจะน้องก็ มีล้างจานแล้วก็นึ่งข้าวมีชำนี้พี่น้อง ขนมแซ่กระเพิ่งเลิกเรียนพี่น้องแต่ที่เมืองพีนโคตรฮอนเลยพี่น้อง ก็ที่ไทยพี่น้องหรือไทยที่แบบ อยู่เมืองพี่น้องก็ฮ้อนคือกันพี่น้องอากาศนะ อากาศที่ที่เมืองพินบอกอยู่บ่ได้เลยพี่น้อง เวลาออกข้างนอกต้องเสื้อแขนยาวพี่น้อง คันบ่ใส่เสื้อแขนยาวดำแล้วแหละพี่น้อง ไปพี่น้องไปอันนั้นเรื่องก่อนเดี๋ยวขออยากใส่เสื้อแขนยาวก่อนพี่น้อง โอ้ข้างนอกหนังกะลิ่นอยู่ ต้องดังนี่ ต้องดังนี่ หอนตายอยู่เนาะพี่น้อง ไปพร้อมแล้วค่ะลุย ปกติในเซตเฮือนพี่น้องเซตเฮือนชานี่ไม่ตู่เลยพี่น้องเซตนะ แป๊บแป๊บ เครื่องค่ะ เครื่องลำใจกันยัง สะอาดอยู่พี่น้อง นะพี่น้องนี่น้องมีนานะพี่น้องว่าจะไป ว่าจะไปคิวน้องไปสบายดีน้องกล้องน้องกล้อง ทุ เนาะทุเนาะ
สวัสดี
ยังมือแต่พี่น้องแป๊บแม่งมือเนี่ย ไปเช็ดเตือนมา ก็ยังไงเป็นเช็ดเตือน
คือว่าอีหยัง
มีตู้บริมือบริมาค่ะ
แม่ตู้นะไปมือเรามือเวียงแล้วเด้อพี่น้อง มือเวียงกับไอ้ก๊อฟเด้อ มันก็ไปดินเอาว่า แล้วก็บลา อะไรกะตลอยเยี่ยมเมื่อเท่านั้นเขาเมื่อพอเยี่ยมผอยกอบค่ะแม่ตู้มาแล้วกะ
ลอย
ถ้าจะซื้อหมักไม้แอปเปิลมาให้เนาะถ้าจะซื้อขนมมาให้ช่วยห้าแม่นบ่จำใจเลย
ลอยแล้ว
ถ้าอะไรกิน มาแล้วเราก็มาสองสามมือมาแล้วเราก็มาแล้วไปจอบไปซื้อๆนะจ๊ะนะ
อันนี้เสร็จก็ได้พี่น้อง
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เสร็จก็น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักพี่น้อง
บ๊ายบาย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 อะไรคะลูกบ๊ายบายอะไรคะ
แบบแบบใหญ่ออกระเบียงข้างนอกพี่น้อง พี่น้องก็เบิ่งเอาเบิ่งนะอากาศพี่น้องโคตรร้อนเลย น้องกองน้องตอมก็น้องๆก็อยู่นี่แหละพี่น้องเดี๋ยวน้องแก
เต้นไปกล้องเต้น ตอนตอน ยังไม่จอนจอนจอนยังไม่จอน
เดี๋ยวแป๊บพี่น้องน้องไปเอาน้ำ
จอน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  จอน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  ป้าป้า ป้าป้า อะไรคะมาม่าอะไรคะลูก อะไรคะลูกป้าป้ามานี่มาม่า เป็นตรงตรงส่งไม่ดี
ป๊าป๊า
ไม่เอ๊ะ
ป๊าป๊า
มาแล้วป้าป้าป้า
ป๊าป๊า ป๊าป๊า ป๊า
อะไรคะมาม่า
ป๊าป๊า
อะไรคะมาม่า
นั่ง ป๊าป๊า
ตอนตอนเสียงอีก
ป๊าป๊า
เสียงเสียง
ป๊าป๊า ป๊าป๊า
หืม อะไรคะ
เงิน
ตอนตอนตอน
เงินเงินหนวด
เสียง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  เสียงเสียง
ป๊าป๊า
เสียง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 
ป๊าป๊า ป๊าป๊า ป๊าป๊า
ขา
ป๊าป๊า
แต่แต่
เงินเงินเงิน
มันก็เงินบอกอีเต้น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 อย่ามาเต้นเต้น
เงินนี่ เงินน้ำป๊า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 เงิน
เต้น นะคะ
ไปนี่ป๊า
ไปค่ะ
เงินนี่เงินนี่เงิน
หอมแก้มแม่หอมแก้มแม่
เงินนี่เงิน
เอานี่นะก็ต้องไปนี่นะ
เงินหอมแก้ม หอมแก้มก่อน
เอา
ฮะ
เอาเอาก็ต้องไป
มึงบอกยังกินเอาเงินมากินว่ะ
ก็ต้องไปเนี่ย
เงินมานี่เงิน
ไปทำอะไรลูก
โอ้ยังดึกตา
เล่นดีกา มันต่ำพ่อถึงใจ
อืมอย่ามันยาก
เนี่ย สูงๆนี่
แต่มันลมนะ
สบายดีบ่แม่พี่น้องนี่จ้ะ
คือสอนนะ ยังไม่เอาของ
เรามีตาตาบอดแหละเรามีหน้าตาบอดสองเบื้องเลย
ยัง
ยังเห็นยังเห็นได้
คิดมา
ไก่หมด
กล่องจนสิลมเลยพี่น้องจะเป็นหยัง นั่งจะเป็นหยังเขาตากระปูจะมาไง กลับพี่น้องเดียวน้ำใจกะจะคลิปเออเดี๋ยวน้ำใจก็จะปัดให้เต็มที่กันเลยพี่น้อง ก็ยังหลายอยู่พี่น้องแต่ยันกล้องมันล่มเนี่ยพี่น้องลมแน่กะ เพิ่งแดดนะพี่น้องนางทั้งลมทั้งแดดพี่น้อง ก็พี่น้องสำหรับคลิปน้ำใจกับน้ำใจก็ขอลาไปก่อนนะพี่น้อง
มาตอนนี้เลยละ
เหงื่อจนออกเต็มมาเลยพี่น้อง
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวพี่น้องก็ท้าติดตามคลิปต่อไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้ำใจก็ขอลาไปก่อนนะพี่น้อง
ไปเห็ดล่างไป ไม่มาเดินทางนี้แล้ว
น้องๆก็ลิ้นอยู่พี่น้องอ่ะพี่น้องสบายดีพี่น้องบ๊ายบายเจอคลิปหน้าเลยพี่น้อง